ใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ หรือเครื่องเอและความมั่นคงของมนุษย์ครับกระผมสันทนัทดีทองอ่อนนักพรรษา ในวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568
กิจกรรมอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติและเครื่อง AED เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษาในวันนี้ ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขในปี 2568 พบว่ามีผู้ป่วยสะสมด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดมากกว่า 7.08 แสนราย และเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดมากถึง 2.9 หมื่นราย ภาวะหัวใจหยุดเต้นฉับพลัน หรือภาวะที่หัวใจทำงานผิดปกตินั้น การช่วยเหลือที่สำคัญคือการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน และการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติอย่างถูกต้องและรวดเร็ว การจัดกิจกรรมในวันนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา และส่งเสริมให้บุคลากรมีความรู้ในการช่วยชีวิตเบื้องต้น สามารถใช้งานเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติอย่างถูกต้อง บุคลากรมีทักษะพื้นฐานในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันก่อนถึงมือแพทย์ และนำไปใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือผู้อื่น กิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการอบรมทฤษฎีและภาคปฏิบัติดังนี้ 1. การฝึกการช่วยเหลือภาวะทางเดินหัวใจ อุดกั้น 2. การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน 3. การใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ โดยได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านพลอากาศเอกสุบิน ชิวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ 904 และคณะวิทยากรจากศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานมาเป็นวิทยากรในครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมประกอบด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่และบุคลากรในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรผมขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานและการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านพลอากาศเอกสุบิน ชิวปรีชาครับท่านกรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ 904 ท่านและในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ท่านปลัดกระทรวงเพื่อนๆข้าราชการกระทรวงพม.ท่านคณะวิทยากรจากศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ท่านอธิบดีนะครับและท่านแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ ในวันนี้ผมรู้สึกดีใจนะครับที่กระทรวงพม.ของเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการฝึกอบรมกิจกรรมที่มีคุณค่าที่สำคัญนะครับเรียกว่า life and death situation เสี้ยววินาทีในการที่คนคนหนึ่งจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่นั้นนะครับเหตุการณ์แบบนี้ผมเจอกับตัวเองมาแล้ว ในวันนั้นวันที่คุณอาของผมท่านชุมพลศิลปอาชา นะครับวันนั้นท่านเกิดอาการหัวใจวายเช่นกัน เสียดายในขณะที่เดินทางไปโรงพยาบาล นะครับตอนนั้นยังหาเครื่อง AED ที่ทำเนียบไม่ได้เมื่อหลายสิบปีมาแล้ว ดังนั้นถ้าจะมีใครเข้าใจถึงความสำคัญของ Cardiopulmonary Resuscitation หรือ CPR รวมไปถึงเครื่อง Automatic External Defibrillator นั้นหรือเครื่อง AED ก็ผมนี่แหละครับเพราะว่าเจอมากับตัวเอง ดังนั้นการทำงานของผมในฐานะรัฐมนตรี ตั้งแต่สมัยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาจนถึงวันนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ผมจะให้ความสำคัญกับการฝึก CPR และการใช้เครื่อง AED มาโดยตลอด การมีเครื่อง AED นั้นไม่ได้แปลว่ามีแล้วจะรอดตายทันที ต้องใช้เครื่องให้เป็น เครื่องต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ และที่สำคัญเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรที่จะใช้เครื่องนั้นต้องใช้ให้เป็น อย่างเช่นแผ่นอิเล็กโทรดถ้าหากว่าปิดสลับกันก็ไม่ต้องปั๊มหัวใจแล้ว นะครับช็อตมาทีหนึ่งจากที่จะฟื้นก็ไปเลย หรือแม้แต่การที่ข้างหน้าของพวกเรามีหุ่นนะครับสาธิตอยู่หลายลักษณะ การใช้แรงกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ การใช้แรงกับคนที่เป็นสุภาพสตรีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กเล็กหรือเด็กทารกนั้นถ้าหากว่าทำ CPR อย่างไม่ถูกต้องแทนที่จะช่วยเขา จะทำให้เกิดการบาดเจ็บการซี่โครงหักซี่โครงช้ำอย่างอื่นตามมาอีก ดังนั้นการทำงานของกระทรวงพม.จากนี้ไปเราทำงานทั้งกับกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเป็นคนสูงอายุหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องคนพิการ ความรู้ความเข้าใจถึงความสำคัญของ CPR และการใช้เครื่อง AED ให้เป็นนั้นถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญภารกิจที่สำคัญอันหนึ่งของพวกเราชาวกระทรวงพม.และวันนี้ผมเองต้องขอขอบคุณครับท่านกรมวังท่านผู้ใหญ่เป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติกับพวกเรารวมถึงผู้ฝึกสอนจากสย904ทุกๆท่านที่มาช่วยถ่ายทอดความรู้ให้กับพวกเราชาวพม.แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าความรู้ที่เราได้ในวันนี้จะไปขยายต่อส่งต่อให้กับเพื่อนๆที่ทำงานอยู่ด้วยกัน ฉะนั้นวันนี้จากวันนี้ไปแล้วนะครับผมเจอใครที่ไหน ผมอาจจะขอให้ทำ CPR ให้ดูก็ได้ อันนี้ก็ฝากท่านปลัดกระทรวงท่านอธิบดีแล้วก็เพื่อนๆจากส่งน่าจะมาจากทุกกรมทุกส่วนในนี้นะครับมีรัฐวิสาหกิจการเคหะมาด้วยไหมครับ มีใช่ไหมครับ มีผอชมาด้วยไหมครับ มีนะครับ โอเคสำนักงานธนานุเคราะห์ ท่านผอมาเองนะครับ ฉะนั้นท่านผอก็เตรียมให้ดีนะครับ ผมไปเยี่ยมเมื่อไหร่ ก็ทำ CPR ให้ผมดูนะครับ แล้วถ้าหากว่าทำได้ก็รอดไป ถ้าทำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะ CPR ท่านผอเองนะครับ แล้วก็เครื่อง AED อย่างที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นว่าไม่ได้แปลว่ามีแล้วจะรอดตาย ไม่ใช่เอามายืนอยู่เฉยๆแล้วก็จะไม่เป็นไร การที่จะต้องมีแบตเตอรี่ให้ครบ การที่จะต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ ไม่ได้ชำรุดเสียหาย เป็นสิ่งที่มีความจำเป็น มีความสำคัญไม่แพ้กัน วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านสุบินอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ให้เกียรติกับพวกเราชาวพม.และหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่ากิจกรรมในวันนี้จะสามารถช่วยชีวิตพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะคนไทย จะเป็นคนที่ใดก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าเราได้พบประสบเห็น พวกเราชาวพม.จะได้ทำงานที่เป็นประโยชน์แล้วก็เผยแพร่นะครับสิ่งดีๆเหล่านี้ต่อไป และบัดนี้คงจะได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนพวกเราที่อยู่ทุกท่านณที่นี้ เปิดกิจกรรมฝึกอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน Basic Life Support และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ หรือว่าเครื่อง AED นะครับ Automatic External Defibrillator นั้นนะครับ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา ณ บัดนี้ครับ กราบขอบพระคุณครับ
และการถ่ายภาพในครั้งที่สอง
ปกติหัวใจหยุดเต้นปุ๊บวิธีรอดชีวิตคือช็อกเลย หัวใจหยุดปุ๊บต้องช็อกเลย แต่โอกาสที่จะช็อกก่อนน้อยมาก เพราะเครื่องช็อกไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไอ้ที่อยู่ตรงนี้คือส้นมือ มันสี่ก็อาจจะเกิดก่อน แต่เมื่ออันเนี้ยเขาเอะอะโวยวายปุ๊บ ทีมนี้เข้าไปช็อกเลย นะอายุแค่เท่าไหร่44รู้ไหม เอาเส้นเลือดที่ขามาเปลี่ยนตีบ4เส้นเลยอ่ะ โอเค การที่ S1 มีธรรมะ 2จงรักภักดี แล้วก็นำคำสอนของพระบาท รัชกาลที่ 9 เป็นเล่มๆมาอ่านมาท่องเนี่ยนะครับ มันผมเชื่อว่า เอสร้องเพลงให้ฟังดีกว่า
MV นี้
ทางที่เรามาวันนี้
จากเรื่องจริงนะฮะ
ดีขึ้นแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ย ทางแย่กว่านี้เยอะเลย แต่หมอรู้ไหม มีคนหนึ่ง เคยเดินขึ้นมาบนนี้โดยไม่บ่นสักคำ
ใครครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้ ปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อ ที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างงาน นำทางเพื่อลูกเรื่อยมา พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงใด ไม่ทำให้พ่อ ผิดหวัง ใครเต้นตามได้ลุกขึ้นมาเต้นด้วยจะดีเป็นเกียรติมากๆนะฮะ เชิญด้วยได้ไหมครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ตรงกลางเลยครับ เห็นพระราชกรณียกิจของท่านไหมครับผมชอบดู MV นี้มากดูตั้งแต่ตอนวัยรุ่นเลย พ่อ เป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงใด ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อ ผิดหวัง เป็นการที่ร้องเพลงและนักร้องปรบมือเองนะฮะเพราะนักร้องไม่ได้ปรบมือให้ตัวเองนะครับปรบมือให้ทุกท่านโอ้ยขออนุญาตครับ จะไม่แนะนำตัวซะหน่อยนะฮะหรือว่ารู้จักกันหมดอยู่แล้ว โอเคครับผม หน้าพี่คุ้นๆนะฮะ
ครับผมเพลงรบครับช่อง 7 HD ล่ามภาษามือครับ เราเจอกันบ่อยครับ <laughs> ครับ
ล่ามภาษามือผมอยากทราบมากเลยอย่างเช่นคำว่า อย่างเดินตามรอยเท้าพ่อทำไงคำว่าเดินตามรอยเท้าพ่อ
เดินตามรอยเท้าพ่อถ้าเป็นภาษามือจะไม่ได้เดินแบบนี้นะครับแต่เป็นการทำตามที่พระองค์ทรงทำไว้อย่างตามรอยเท้าพ่อก็
ถือให้ไหมฮะ ครับ เดี๋ยวผมถือให้พี่ โอเคครับผม
ตาม เราตามท่านใช่
อัน นี้คือตาม
ใช่ครับ
แล้วเดินตามก็คือ
จริงๆเดินตามคือการที่เราทำตามที่ พระองค์ทรงทำไว้
หมายถึงว่า ทุบมือนะ
ที่ทำใช่การทำงาน
ทำ อ๋อ
ต่างๆเนี่ยที่พระองค์ทรงทำไว้เนี่ยเราก็จะเดินตาม
เดินตามรอยเท้าพ่อโอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
รอยพระบาท ขอบคุณครับ
เป็นท่าที่อยากให้ กระทรวงทุกกระทรวงนำไปใช้ได้ไหมครับท่าน ครับผม ครับ
จริงๆ เพลงนี้เนี่ยผู้ที่ริเริ่มคือท่านรัฐมนตรีพม.ค่ะ
อ๋อ โอ้โห
ท่านอาจจะพูดนิดนึงดีไหมคะนิดเดียว
ขออนุญาต
ดีใจได้พบกับเอสอีกนะครับ
ครั้งนั้นเราไปว่ายน้ำด้วย
เราไปลงสระด้วยกัน
ครับผม
ก่อนที่จะไปหัวใจวายที่พารากอน เอสไปดำน้ำกับผมก่อนที่หมู่บ้านผมไปสัมภาษณ์ตอนนั้นอยู่ในช่วงเลือกตั้ง แล้วก็ไปสอนเอสดำน้ำสกูบาไดวิ่งนะครับก็ได้มีโอกาสรู้จักกัน ไม่ค่อยอยากยืนด้วยกันสักเท่าไหร่ ความแตกต่างเยอะเดี๋ยวเอสเขาจะน้อยใจ แต่ว่าวันแรกที่ผมมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็อยู่ในช่วงที่เป็นวันสำคัญของคนไทยเราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไร ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ก็ ตั้งแต่เด็กและผมจำได้ทุกคนคงเคยดูเพลงของพี่เบิร์ดหมอกหรือควัน ผมทำได้ก็ตั้งแต่ก่อนเป็นรัฐมนตรีภาษามือใช่ไหมที่บอกหมอกจางๆหรือควัน ก็เลยมานั่งคิดเอ๊ะทำไมเราไม่เอาเพลงในหลวงเนี่ยแล้วก็มาทำเป็นภาษามือ ก็เลยตอนนั้นก็จำได้นิดๆหน่อยๆทำเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับอย่างเช่นสัญลักษณ์ของรัชกาลที่9นะครับหรือว่าการเดินตามรอยเท้าพ่ออะไรต่างๆเหล่านี้ก็อย่างเมื่อสักครู่ครูม่อนนี่ก็เป็นคนที่คอยสอนให้ฟังว่าภาษามือนะครับทำอะไรกันบ้างอย่างเช่นจะบอกว่าสวัสดีครับผมชื่อภาษามือครับวราวุธอย่างนี้วันนี้ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้ พบกับทุกคนอย่างนี้ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นว่า เราในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยหรือแม้แต่เป็นเพื่อนๆข้าราชการของกระทรวงพม.เนี่ยเราพยายามที่จะเอื้อมมือไปคุยกับพี่น้องคนพิการ มันก็เป็นความหวังเป็นมากกว่าการที่เป็นรัฐมนตรีแล้วเราเป็นความหวังว่า เขาพยายามที่จะคุยกับเราเหมือนกับเวลาเราไปต่างประเทศแล้วเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องก็พยายามจะพูดได้งูงูปลาปลา snake snake fish fish เนี่ยแต่ฝรั่งเขาก็จะ appreciate ฉะนั้นการที่เราพยายามที่จะพูดภาษามือกับเขาเนี่ยก็ให้ความหวังกับเขาว่าเฮ้ยกระทรวงพม.นะคนที่มีหน้าที่ในการดูแลพี่น้องคนพิการเนี่ยพยายามที่จะสื่อสารกับเขาก็เป็นที่มา ก็ดีใจครับเพราะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันภาษามือโลกอีกแล้วก็เลยเป็นที่มาก็เนี่ยครับได้เอาเพลงของในหลวงคิดว่าเพลงที่ดีที่สุดควรจะเป็นเพลงนี้แล้วก็จับท่านปลัดท่านอธิบดีท่านอธิบดีแรมรุ้งเก่งยังจำได้ผมเนี่ยคืนม่อนไปหมดแล้วนะครับก็เป็นที่มาของเพลง
ทุกท่านก็จะเต้นด้วยหมดเลยเหรอฮะ
หมดเลยครับทีละท่อนทีละท่อนทีละท่อน
อะไรนะฮะ
เนี่ยท่านปลัดท่านอธิบดีทุกท่านเลยมาทำมาร้องเพลงนี้ด้วยกันหมดเลยแล้วก็เผยแพร่ออกไปเป็นกระทรวงแรกแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเวลาผมไปให้สัมภาษณ์ที่ไหนก่อนเข้าครม.ก็จะต้องมีล่ามภาษามือไป
โอ้สุดยอดถ้าอยากจะให้ผมไปร่วมช่วยเหลืออะไรยินดีนะครับผมบอกได้เลยนะฮะ
ก็เดี๋ยวกลัวเอสเขาเทียบกันแล้วเดี๋ยวเอสจะน้อยใจก็เลย ขอบคุณมากครับเอสครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นะ ใครก็ตามที่ยืนได้ใช้รัดกระตุกหน้าท้องรัดตรงไหนรัดตรง เหนือสะดือ
มีเด็กทารกนอนหงายบนแขน วางบนหน้าขาด้านเดียวกับแขนที่มีเด็กนอนหงาย
นี่ไม่มีเวลาฝึกนะเดี๋ยวมาฟาดมือ
พร้อมทั้งเหยียดขาออกไป เพื่อให้ศีรษะเด็กทารกต่ำ ใช้2นิ้ว คือนิ้วชี้และนิ้วกลาง วางที่กึ่งกลางครึ่งล่างกระดูกหน้าอก หรือกึ่งกลางระหว่างราวนมทั้งสองข้าง กดหน้าอกจำนวน5ครั้ง
1 2 3 4 5
ให้ผู้ช่วยเหลือตบสะบักหลัง5ครั้ง สลับกับการกดหน้าอก5ครั้ง ทำไปเรื่อยๆ
Today I'm going to show you how to help. And if it's not come out until it